เพลงชาติที่ทรงพลังที่สุดเพลงหนึ่งของโลก ที่ปลุกใจคนนับล้าน ให้ลุกขึ้นสู้ ไม่ได้ถือกำเนิดขึ้นในสนามรบ แต่มันมาจากแผ่นฟิล์มภาพยนตร์ ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ในยุคของรัฐบาลชาตินิยมก๊กมินตั๋ง จีนกำลังเผชิญหน้ากับการรุกรานจากจักรวรรดิญี่ปุ่น เมืองแล้วเมืองเล่าถูกยึดครอง ท่ามกลางยุคสมัยอันมืดมนนี้ ศิลปินและปัญญาชนต่างลุกขึ้น ใช้ปลายปากกาและเสียงเพลงเป็นอาวุธ ปลุกเร้าจิตวิญญาณการต่อสู้ของคนทั้งชาติ
และในกลุ่มนั้นมีสองบุคคลสำคัญคือ เถียน ฮั่น กวีผู้ร้อนแรง และเนี่ยเอ๋อ ทั้งคู่ได้ร่วมกันสร้างสรรค์ผลงานสำหรับภาพยนตร์เรื่องใหม่ Children of Troubled Times ซึ่งเล่าเรื่องราวของปัญญาชนที่เข้าร่วมต่อสู้กับญี่ปุ่น เถียน ฮั่นได้เขียนบทกวีปลุกใจที่ทรงพลัง ชื่อว่า March of the Volunteers หรือ อี้หย่งจิน จินสิงฉือ ก่อนที่เขาจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และถูกจำคุกสองปีจนเสียชีวิต ส่วนเนี่ยเอ๋อร์ได้นำบทกวีนั้นมาประพันธ์ทำนองเพลงที่ฮึกเหิมและติดหูอย่างรวดเร็ว และเพลงประกอบภาพยนตร์ชิ้นเอกก็ได้ถือกำเนิดขึ้น แต่ใครจะรู้ว่า โศกนาฏกรรมกำลังรออยู่ และผู้ประพันธ์ทำนองเพลงนี้จะไม่มีวันได้ยินผลงานชิ้นเอกของตัวเอง ดังกึกก้องไปทั่วแผ่นดินจีน
แม้ภาพยนตร์จะยังสร้างไม่เสร็จ แต่เพลง March of the Volunteers กลับโด่งดังไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็ว มันกลายเป็นเพลงชาติเงาที่ชาวจีนใช้ขับร้องเพื่อปลุกใจในการต่อสู้กับผู้รุกราน น่าเศร้าที่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เนียเออ นักประพันธ์เพลงหนุ่มอนาคตไกล ได้เสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ขณะกำลังว่ายน้ำในฟูจิซาวะ คานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสาม ปี ก่อนที่เขาจะได้เห็นว่าเพลงของตนเองจะกลายเป็นอมตะ แต่เพลงของเขายังคงดังก้องต่อไป ข้ามน้ำข้ามทะเลไปถึงสหรัฐอเมริกา ที่ซึ่งพอล โรบสัน นักร้องชื่อดังในขณะนั้น ได้นำเพลงนี้ไปขับร้องและบันทึกเสียง ทำให้เพลง March of the Volunteers กลายเป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้เพื่ออิสรภาพที่คนทั่วโลกรู้จัก และเมื่อเหมา เจ๋อตุงประกาศสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนขึ้นในปี หนึ่งพันเก้ ร้อยสี่สิบเก้า เพลง March of the Volunteers ซึ่งเป็นเสียงแห่งการต่อสู้และความทรหดอดทนของประชาชน ก็ได้รับเกียรติสูงสุด ถูกเลือกให้เป็นเพลงชาติอย่างเป็นทางการ แล้วเนื้อหาของเพลงชาติจีนในปัจจุบันนี้พูดถึงอะไร เนื้อเพลงเริ่มต้นด้วยการปลุกเร้าให้ทุกคนที่ไม่ยอมตกเป็นทาสลุกขึ้นสู้ในช่วงเวลาที่วิกฤต และเรียกร้องให้ทุกคนใช้เลือดเนื้อและความสามัคคี สร้างเป็นกำแพงเมืองจีนแห่งใหม่ เพื่อปกป้องประเทศ และมุ่งหน้าฝ่าฟันศัตรูต่อไป มันคือบทเพลงสั้นๆ ที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้และความไม่ยอมแพ้
จากบทเพลงประกอบภาพยนตร์ในวันนั้น สู่เสียงที่ดังกึกก้องในหัวใจของคนจีนนับพันล้านในวันนี้ มันคือเครื่องเตือนใจถึงอดีตอันยากลำบาก และเป็นพลังขับเคลื่อนสู่อนาคต เป็นบทพิสูจน์ว่า ศิลปะและเสียงเพลง สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้อย่างแท้จริง สำหรับคุณแล้ว มีบทเพลงไหนที่คุณรู้สึกว่ามันทรงพลัง จนเกือบจะเป็นเพลงชาติเงาในใจของคุณอีกบ้าง ลองมาแชร์กันครับ และอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามเพลงชาติพลิกโลกในตอนต่อไปครับ